ท่านทั้งสองเชื่อคาเธอะยิ่งสองคืนที่จะถึงนี้เป็นคืนวันพระโกนด้วยแล้วท่านยิ่งไม่ควรไปยังสถานที่แห่งนั้นเด็ดขาดเพราะมันเป็นป่ากินคนผมเป็นคนพื้นที่ผมรู้ดีได้ปโปรดตามผมมาเถิดให้พ้นสองคืนนี้ก่อนแล้วค่อยออกเดินทางก็ได้เมื่อพูดคุยกันครูใหญ่ๆแต่พระทั้งสองรูปก็ไม่ยอมทำตามคำขอร้องของพรานทำให้พรานได้ถอนหายใจ แล้วก็ยอมเดินจากไปแต่โดยดีจากนั้นพระชานกับพระนศจึงได้เดินทางต่อเข้าไปยังป่าที่ลึกขึ้นรอบๆเขตป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่อย่างโพลเพตะวันไกลลับเหลี่ยมเขาบรรยากาศหนาวเย็นยะเยือกไม่ได้ผิดแปลกจากป่าทั่วไปแต่มีหมอกปกคลุมจางๆพร้อมด้วยสายลมแผวที่วิดวิวคล้ายเสียงหวยหวน นั่นช่วยให้นึกถึงความปิดปกติแต่พระทั้งสองก็คิดในแง่ดีว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติจึงช่วยกันปักกลดและทำกิจวัตรตามวิถีของสงฆ์จากนั้นต่างก็แยบย้ายกันเข้าไปในกลดเพื่อนั่งสมาธิต่อจนกระทั่งรุ่งเช้าก็ปรากฏว่าหมอกเหล่านั้นไม่ได้จางลงเลยยิ่งรอนานกลับยิ่งหนาทึบมากขึ้นไปอีก มันเกิดอะไรขึ้นกันครับท่านเรารีบเก็บกรดแล้วก็เดินทางต่อเธอนั่นสิครับท่านนี่ก็สายมากแล้วแต่กลับมีแต่หมอกหวังว่าเราคงไม่โดนอาถรรพ์เหมือนอย่างที่ปรานป่าผู้นั้นบอกหรอกนะจะเป็นไปได้ยังไงเล่าเราทั้งสองเป็นพระนะครับไม่ได้ทำผิดศีลดๆด้วยผมก็ไม่แน่ใจหรอกเอาเป็นว่าเรารีบออกเดินทางกันเถอะ พื่อออกจากตรงนี้ไปแล้วทุกอย่างอาจเป็นปกติก็ได้เมื่อตกลงกันได้ก็เดินทางต่อแต่เส้นทางกลับเต็มไปได้วยความยากลำบากเพราะไม่สามารถมองเห็นได้สะดวกนักพอเดินไปสักพักก็ปรากฏว่าทั้งทั้งสองได้กลับมายัางที่เดิมแม้จะพยายามหาทางออกตลอดทั้งวันแต่ก็ไม่สามารถทำได้ไม่ว่าจะเลือกไปทางไหนสุดท้ายแล้ว ก็ต้องกลับมาตรงที่เคยปักกดอยู่เมื่อคืนทุกครั้งไปแม้จะหนักใจเพระรู้ว่าตอนนี้ท่านทั้งสองรูปกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติแต่พระชาและพระนตก็พยายามทำสมาธิให้นิ่งระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลาและได้แต่หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายใดๆมากกว่านี้คืนนั้น ท้องฟ้ายังคงเมืดอครึ้มเหมือนเดิมบรรยากาศสงบวางเวงแม้แต่รืดริงเรไรก็ไม่มีเสียงเล็กรอดออกมาแม้แต่น้อยทั้งที่อยู่ในป่าในดวงแท้ๆกลับมีแต่เสียงสายลมพัดวิวหอยหวนเหมือนอย่างในคืนแรกตกดึกขณะที่พระทั้งสองยังคงนั่งสมาธิอยู่ในกรดนั้นก็มีเสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นจนได้ยินชัดเจนว่าเป็นเสียงคนแม้จะแผ่วเบาแหบแหงมากก็าตาม หิวหิวเหลือเกินขอกินหน่อยข้าหิวน้ำเสียงอันเย็นยเยือกกล่าวเมื่อพระนศกับพระชานลืมตาขึ้นมองก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ารอบๆตัวทันนั้นเต็มไปด้วยผูดผีไร่ล้อมหน้าตาของพวกมันหน่ากเกลียดหนากลัวบางตนมีลักษณะร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปเนื้อตัวเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองผุกผีต่างแลบลิ้นยาวเฟ้ยออกมาเลียริมฝีปาก เราก,กำลังหิวโหวยสุดประมาณมองพระทั้งสองรูปเป็นอาหารอันโอชะคงเป็นเพราะพวกท่านสินะเราทั้งสองถึงออกจากที่นี่ไม่ได้หากเราทำอะไรเป็นการลบหลูก่ก็ต้องขออภัยด้วยอย่ามาวนเวียนสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลยแล้วอตมาจะสวดส่งวิญญาณให้พ่าไม่เอา พวกข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นที่นี่คือที่ของเราแต่พวกข้าหิวหิวเหลือเกินหากพวก่ันปล่อเราออกไปจากป่าแห่งนี้เราก็คงได้มีโอกาสทำบุญให้แก่พวกท่านจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกันเช่นนี้ท่านไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นท่านต้องอยู่ที่นี่จำเอาไว้ว่าท่านจะออกไปไม่ได้ เสียงของผีตนหนึ่งกล่าวด้วยน้ำเสียงเหียมเกรียมแล้วเดินวนเวียนอยู่รอบๆกรดพระนักพระชานต่างก็หลับตาเข้าสมาธิแล้วสวดแผ่เมตตาให้กับผีตนนั้นก่อนที่พวกเขาจะค่อยๆเลือนหายไปกับความเมืดสนิทของราตรีการพระทั้งสองรูปต่างก็ตกอยู่ในความกังวลเมื่อต้องอาถรรพ์นในแดนลับแ,แลที่ไม่อาจหาทางออกได้สงสัยว่าผีพวกนั้น คงรอให้ท่านทั้งสองรูปอดอยากแล้วมรณภาพไปเองจากนั้นก็จะกินกายหยาบของท่านเป็นอาหารแล้วดวงวิญญาณก็คงถูกจองจำอยู่ที่นี่เช่นกันท่านนรอยาเพึงท้อใจไปเลยเราเพิ่งติดอยู่ที่นี่แค่สองคืนเท่านั้นลำธารก็อยู่ใกลๆ้ๆอย่างน้อยเราก็ยังมีน้ำให้ฉันผมก็ได้แต่หวังว่าพรุ่งนี้เราจะหาทางออกไปได้ ผีพวกนั้นดูหิวโหยกันเหลือเกินหากเราทั้งสองเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่ได้ถือศีลเยี่ยงพระสงฆ์องค์เจ้าป่านนี้คงถูกรุมกินทิ้งทั้งเป็นไปแล้วสนทนากันอยู่สักครู่ทั้งพระชานและพระนตต่างก็เข้าสมาธิก,กันอีกครั้งและพยายามแผ่เมตตาให้กับพวกวิญญาณสัมพเวสีที่ไม่ยอมไปพุดไปเกิดเหล่านั้นเพื่อหวังว่าวันรุ่งขึ้น จะได้ออกไปจากป่าแห่งนี้ได้เสียทีแต่พันใดพวกเขาก็ได้ยินเสียงเรียกอันคุ้นเคยพระคุณเจ้าอยู่กันที่นี่เองกระผมตามหาเสียตั้งนานโยมพลานมาได้ยังไงเนี่ยผมแกะรอยตามมาก็าจะหาทางเข้าได้ก็แทบแย่เราต้องรีบไปกันแล้วล่ะครับแต่นี่มันดึกมากแล้ว เรารอให้ถึงรุ่งเช้าก่อนไม่ได้ร้อยยมพรานเราเป็นพระจะออกไปไหนมาไหนตอนกลางคืนมันไม่งามโทรท่านอย่ามาเกล่้คลัดวินัยอะไรตอนนี้เลยครับไม่อย่างนั้นเราจะตายกันทั้งหมดแน่เป็นเช่นนี้เองแต่อย่างนั้นเรารีบเดินทางกันดีก,กว่านะทานนศพระทั้งสองรูปได้ฟังเรื่องราว จึงตกลงว่าจะตามพรานป่าไปเพื่อความปลอดภัยรู้สึกดีใจที่อย่างน้อยๆก็ได้พรานตามมาช่วยเหลือแต่ทันใดนั้นร่างของผดผีก็ปรากฏตัวขึ้นขัดขวางพวกเขาเอาไว้เสียก่อนมึงนี่มันช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆนะไอ้ชัยเฮอพวกมึงก็เหมือนกันเป็นผีเป็นห่าไปแล้วยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด นี่มันเรื่องของทางโลกไม่ใช่เรื่องของพวกมึงลบไปซะกูจะไม่มีวันปล่อยให้พวกมึงพาพระสงฆ์รูปนี้ไปรบไอ้ช้ยถูกอย่างที่พลานพูดนะโยมพวกโยมตายไปแล้วก็ควรทำจิตใจให้สงบจะได้ไปสู่ที่สงบท่านจะไปรู้อะไรเล่าเรารีบไปกันเถอะท่านอย่าไปสนใจพวกมันเลย พรานชัยมีตาทีร้อนรนและรีบเดินนำหน้าพระทั้งสองรูปเพื่อจะพาออกไปจากแดนอาถรรพ์แม้แต่ข้าวของหรือกรดก็ยังไม่ได้เก็บแต่แล้วถูกกลุ่มผีปรากฏตัวเขา้าขวางเอาไว้อีกคราวนี้นหัวหน้าผีได้เข้ามาทำร้ายพรานชัยที่เหลือพวเขาไปรุมทึงเขาอย่างเอาเป็นเอาตายโดยที่พระมกับพระชานได้แต่ยินดูด้วยความตกตะลึงแต่แล้วอยู่ๆรังของผีพวกนั้น ต่างก็ถูกพรานชัยจับยน์ไปกระติบกละทางลากดตัวขึ้นมาแล้วเหรอเจ้าสมิงไร้สมิงเงิน,งน,นหรือพระนศกับพระชานก็ได้เห็นว่าร่างกายของพรานคอยๆเคลี่ยนไปกลายเป็นเสือรูปร่างใหญ่หอบไฟก็ยิงตกตะลึงงานทั้งยังโงวนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านทั้งสองเข้าไปอยู่ในกรดเหมือนเดิมเถอะ ทางนี้พวกข้าจะจัดการให้เองใสห่หาเรื่องนักคราวนี้ข้าจะทำลายดวงวิญญาณพวกเจ้าให้ดับสนอย่าได้พดอย่าได้เกิดอีกเลยสมิงไฟคำรามลั่นแล้วทั้งตัวก็เกิดหมอกพันสีดำพวยพุงเข้าไปทำร้ายเหล่าผีนั้นจนปวดร้องหวอยหวนด้วยความทรมานพระนศกับพระชันนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา ส่งส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรดาผีทั้งหลายได้มีพลังมากยิ่งขึ้นเสียงสวดคาถาดังกระหึ่มทําให้สมิงร้ายเสียสมาธิอย่างมากทั้งยังช่วยเพิ่มพลังให้ผูดผีได้มีความแกร่งกล้าจากนั้นพระนศกับพระชานก็ได้เสกน้ํามนต์ขึ้นมาแล้วสสดไวที่ร่างของเสือสมิงทําให้มันล้มลงแล้วดินทุรนทุรายเป็นอย่างมากร่างที่เป็นเสือค่อยๆกลับกลายมาเป็นคน ที่มีหน้กตัวเหมือนถูกน้ำร้อนลวกส่งเสียงร้องอวดโวยด้วยความเจ็บปวดอัตมาไม่คิดเลยว่าโยมจะหวังดีประสงค์ร้ายกับอัตมาทั้งสองโยมพลานกลับตัวกลับใจเสียเถิดพผ่านเท่าไดแต่ร้องอวดควรในขณะที่บรรดาผีทั้งหลายได้มายืนล้อมหวังจะเอาชีวิตให้สิน้นแต่พระทั้งสองรูปก็ได้ขอบิณทบาตเอาไว้ปรานใจจึงรีบหนีไป ด้วยความทุลักทุเลเพื่อเอาชีวิตรอดพระหน้าผีจึงเริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังเมื่อก่อนไอ้ชัยมันเป็นพลานปกตินี่แหละครับแต่เล่นคุณใสจนของเข้าตัวมันจะกลายเป็นสมิงแล้วอกกล้าเยือทุกวันพระวันโกนพวกกระผมเป็นผีป่าถูกข่าวิสามันตาย,ยกพวกอย่างที่มันเล่าให้ท่านฟังจริงๆแต่เราก็ไม่เคยทำร้ายใคร ด้วยบาปที่สร้างไว้ถ้าไม่เราไปไหนไม่ได้พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะก,กักขังท่านทั้งสองเอาไว้ที่นี่หรอกขอรับแม้จะอดอยากแต่พวกเราก็ไม่เคยจับใครกินได้แต่รอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากเครืออาอดซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างขอเพียงพ้นเกลืงอนพละไปแล้วท่านก็จะปลอดภัยเป็นเช่นนี้นี่เอง เราทั้งสองก็ต้องขอโทษพวกท่านด้วยที่เข้าใจผิดอัตมาต้องขอขอบคุณโยมทั้งหลายมากที่ให้ความช่วยเหลือและเชื่อว่าบุญกุศลที่โยมช่วยชีวิตผู้อื่นอยู่เป็นนิดจะส่งผลให้โยมไปสู่สุคติในไม่ช้าอัตมากับพระชานจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกท่านทุกๆวันหลังจากสนทนากันอยู่ครูใหญ่และได้เข้าใจสถานการณ์ต่างๆ พระนกกับพระชานก็ได้เข้าไปพำนักในกฎด,ดังเดิมรอจนถึงรุ่งเช้าจึงได้อำลาผูดผีซึ่งสิงสถิตยอยู่ที่แห่งนี้แล้วก็ออกทุดงต่อไปหลังจากนั้นเป็นตนมาก็ไม่มีใครได้พบเห็นสมิงพรานชัยอีกเลยว่ากันว่าเพราะถูกน้ำมนต์ลงอาคมของพระทั้งสองพัน